โดยภาพองค์รวมของตลาดอาริยะเนาะ เป้าหมายของการจัดตลาดอาริยะครั้งนี้เป็นครั้งที่ 41 สินค้าส่วนมากจะเป็นสินค้าอุปโภคบริโภคที่ค่อนข้างจำเป็นสำหรับชาวบ้านนะคะ ก็จะมีพวกเครื่องครัวแล้วก็เครื่องอุปโภคบริโภคก็คือพวกน้ำมันน้ำตาลที่ชาวบ้านน้ำยาซักล้างที่เราผลิตเองเป็นสิ่งที่ชาวบ้านเขาใช้ในชีวิตประจำวันของเขา ถามว่าสินค้าที่เราเลือกจากไหนอันดับแรกคือความจำเป็นก่อนนะคะสินค้าดีราคาถูก มาจากไหนมาจากอย่างเครื่องพลาสติกเราจะเห็นได้ว่ายี่ห้อที่มันแพงแล้วก็คุณภาพดีก็คือของตรางูเนี่ย แต่ว่าชาวบ้านค่อนข้างเข้าถึงยากเพราะราคามันสูงแต่ก็จะเห็นว่าพี่น้องเราเอามาจากโรงงาน ค่าขนส่งหักแล้วก็จะถูกกว่าท้องตลาด สองสินค้าเครื่องครัวก็จะเป็นของตาจระเข้ซึ่งราคาก็ค่อนข้างสูงในตลาดแต่ว่าด้วยสินค้าเป็นสินค้าที่มีคุณภาพ การคัดเลือกก็จะมาอย่างนี้แหละ น้ำตาลน้ำมันก็เหมือนกันชาวบ้านจะใช้ประจำแต่เราก็จะ เป็นสินค้าที่ใช้อุปโภคบริโภคแต่เราคัดเลือกว่าอันนี้ชาวบ้านใช้แต่ต้องราคาถูกกว่าท้องตลาดต่ำกว่าราคาท้องตลาดแล้วก็เป็นกำไรอริยะ ต่อมาก็คือเครื่องจักสานซึ่งเป็นสินค้าชุมชนของแต่ละที่เป็นการรักษาวัฒนธรรมประเพณีด้วยเพราะมันเป็นเครื่องจักสานที่ต้องทำด้วยมือไม่ได้เครื่องจักรอันนี้ก็จะมีอาดาวนาซึ่งรับผิดชอบโดยตรงก็จะหาสินค้าพวกนี้อีกพวกหนึ่งก็คือสินค้าชุมชนของแต่ละชาวโศกที่เราผลิตมา ก็เป็นการสื่อสารให้พี่น้องรู้ว่าสินค้าชาวชุมชนเราของดีราคาถูกเราผลิตเองส่วนมากก็จะเน้นคุณภาพอยู่แล้ว ราคาถูกอยู่แล้ว มันก็จะมาจากหลายๆบวรเพราะฉะนั้นสินค้าองค์รวมของตลาดริยะก็จะแบ่งกันรับผิดชอบ ในแต่ละส่วนเช่น พลาสติกเราก็จะดูจากพี่น้องที่ ศรีโคตบูรณ์ที่ค้าขายเครื่องครัวเครื่องพลาสติกที่มีร้านจำหน่ายอยู่แล้ว อย่างโรงปุ๋ยพลังชีวิตของปฐมอโศกซึ่งก็ค้าขายพวกเครื่องครัวพวกพลาสติกอยู่แล้วอันนี้ก็จะเป็นสายที่ให้พวกเราได้นำมาทำต่อ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของสินค้า ถ้าถามว่าคุณภาพไหมคุณภาพมากเลยถ้าจำไม่ผิดประมาณ34ล้านคือเต็มล็อกของใต้ถุนอาคารบวรนี่เต็มทุกร้านแล้วก็มีส่วนกลางประมาณ17แห่ง คือเป็นสินค้าเอกชนที่พี่น้องญาติธรรมที่ไม่ได้อยู่ในวัดแต่ อยากมาร่วมทำบุญอยากมาร่วมเสียสละ ก็จะมาจัดร้านเราก็จะจัดไว้ส่วนกลางอีกส่วนการจัดเตรียมสินค้านะคะจากตลาดอริยะเนี่ยเราจะมีคณะกรรมการคณะทำงานซึ่งทำมาเนิ่นนานแล้วตู้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่เพิ่งเริ่มเข้ามาหลังจากปิดตลาดอริยะไป3ปีเนี่ยพอเราเริ่มใหม่ก็เอาบุคคลเดิมเช่นเรื่องของพลาสติกก็จะเป็นของสีโคตรของศีรษะอันนี้ก็แบ่งหน่วยงานไปเครื่องครัวใหญ่ก็จะเป็นปฐมอโศกรับผิดชอบเครื่องครัวเล็กก็จะเป็นบ้านลาดซึ่งเราก็จะเอาตลาด ร้านค้าที่อยู่ในอุบล เป็นร้านค้าที่เราค้าขายกันมานาน เรานับถือในความซื่อสัตย์การบริการการช่วยเหลือดูแลซึ่งกันและกัน ก็เป็นการอุดหนุนร้านค้าในอุบลให้เศรษฐกิจในวงในของอุบลดีขึ้น เครื่องจักสานไม้กวาดอาดาวนาก็จะรับผิดชอบดูองค์รวมของสินค้าที่แต่ละชุมชนผลิต แต่เป็นชุมชน ส่งเสริม แม่บ้านพวกชุมชนที่ผลิตเครื่องจักสานอะไรพวกนี้ สินค้าของแต่ละบวรที่รับผิดชอบไปอย่างเช่นของลานนาก็จะเป็นเสื้อผ้าของภาคเหนือเป็นเอกลักษณ์ของเขามาก็จะเหมือนกับเผยแพร่วัฒนธรรมของอโศกแต่ละส่วน ว่าภาคเหนือภาคกลางภาคอีสานภาคใต้เป็นยังไงเราก็จะรับมา พวกหมอนพวกที่นอนอะไรอย่างนี้ก็จะมีสวนสั่งฝันเราจะแบ่งหน่วยงานซึ่งเคยทำมาแล้วรับผิดชอบดูแลแล้วก็มีคณะกรรมการคัดสรรสินค้าจัดสินค้าลงร้านแต่ว่าไม่ได้เป็นส่วนใดส่วนหนึ่ง ใครรับผิดชอบก็นำมาเสนอนำราคานำส่วนผลิต เอามาให้ดูว่ามีการเปรียบเทียบ ราคามีการคัดกรองอีกครั้งหนึ่งโดยหน่วยงานของคณะกรรมการแต่ละส่วนนอกจากบวรแต่ละบวรที่รับผิดชอบเป็นส่วนรวมอยู่แล้วก็จะมีคณะศิษย์เก่าที่ทำงานอยู่ในภาคพื้นนี้ของบ้านลาดก็จะมีศิษย์เก่าที่เขาเคยทำมาก่อน ก็จะแบ่งงานกันส่วนพี่น้องญาติธรรม ที่เดินทางมาจากบวรอื่นหรือพี่น้องปวทที่เพิ่งปีนี้มาร่วมด้วยช่วยกันเต็มที่ ก็จะมามีส่วนหนึ่งของเรียนสัมมาสิกขาของแต่ละโรงเรียนก็จะเป็นองค์รวมในการมาทำงานร่วมกันขึ้นลงสินค้าจากร้านค้า ติดราคาประมาณนี้ค่ะการพัฒนา3 ปีที่เราไม่ได้จัด เห็นความเติบโตความรับผิดชอบเอาภาระของศิษย์เก่าที่ทำงานอยู่แต่ก่อนศิษย์เก่าไม่ว่าจะเป็นผู้ใหญ่บ้านติ๊กจุ๋มหนิงหรือว่าพี่น้องที่ทำงานมาก่อนเนี่ยส่วนมากเราจะเป็นคนที่อยู่ในพื้นที่ตรงนี้ก็จะรับทำงานเหมือนเป็นผู้ช่วยแต่ตอนนี้นี่พอผ่านไปแล้วปีนี้นับถือว่าเป็นปีที่1ที่หลังจากช่วงเทศกาลโควิด เด็กพวกนี้ก็เติบโตมาก็เริ่มที่จะมารับผิดชอบ อย่างผู้ใหญ่ติ๊กก็จะอยู่ในหมวดของการดูแลการเงิน จุ๋มก็จะเป็นเหมือนเลขาที่ดูแลเกี่ยวกับการจัดร้านข้อมูลจัดเก็บข้อมูลพุทธพิมพ์ภัยที่เป็นลานาเขาก็จะประสานกันเป็นทีมวัยรุ่นรุ่น2ที่เขาเริ่มมารับผิดชอบมากขึ้นโตขึ้นด้วยวัยวุฒิและคุณวุฒิของเขาอันนี้เห็นความแตกต่างพวกผู้ใหญ่เราก็เริ่มถ่ายทอดเนาะจากประสบการณ์ที่มีก็ถ่ายทอดสู่ลูกหลาน อย่างเครือแหของไอ้ ศรีโคตบูรณ์แต่ก่อนผู้ใหญ่ก็จะทำตอนนี้รุ่นลูกก็จะมารับสืบทอดต่อ อันนี้คือวงในของเราของชาวอโศกที่ร่วมกันทำงานอันที่สองญาติธรรมที่มาอย่างแพทย์วิถีธรรมรุ่นนี้เข้ามาเต็มตัวก็จะเริ่มมาประสานสัมพันธ์แต่ก่อนอาจจะแค่ฉับฉวยไปมาแค่มาขายของมาสัมผัสสัมพันธ์แต่ตอนนี้มาปักหลักพักค้างอยู่ก็จะเห็นองค์รวมของการทำงานที่กว้างขึ้นใหญ่ขึ้นหนักขึ้นแต่แพทย์วิถีธรรมก็จะปรับตัวการทำงานประสานสัมพันธ์กับญาติธรรมชาวอโศกก็แทบจะเป็นเนื้อเดียวกันอันนี้คือพลังรวมของลูกพ่อครูที่ไม่ว่าจะอยู่เหนืออีสานกลางใต้ ไม่ว่าจะเป็นของอาจารย์หมอเขียวไม่ว่าจะเป็นของแต่ละชุมชนบวรไหนก็ตามสามารถที่จะหลอมรวมเป็นเนื้อเดียวกันด้วยพลังงานของการเอาคำสอนที่พ่อครูสอนมาปฏิบัติมาฝึกเป็นผู้ให้ผู้เสียสละแล้วก็ผู้รับใช้ พอพลังรวมที่มันมารวมกันเข้าเนี่ย ถามว่าพลังนี้มันทำให้เกิดอะไรเกิดการขับเคลื่อนของงานแต่ละส่วน ไม่ว่าจะงานส่วนไหนเนี่ย มันงานใหญ่มันหนักก็จริงแต่ว่าพอพลังรวมเล็กๆของมือแต่ละคนที่เข้าไปเนี่ยอาตุเห็นความเปลี่ยนแปลง ไม่ได้แบ่งว่ามาจากนั่นมาจากนี่ทุกคนรวมช่วยกันนี่คือความเจริญพัฒนาของวิญญาณที่มันประสานสัมพันธ์กันอันนี้เห็นชัดเจนพลังรวมของตัวนี้ทำให้แรงขับเคลื่อนของแต่ละส่วนสามารถเคลื่อนไปได้ไม่ว่าจะเป็นภูเขาไม่ว่าจะเป็นน้ำตกไม่ว่าจะเป็นการเอาสายไฟลงไม่ว่าจะเป็นงานทุกจุดที่เราทำแต่ละคนแต่ละส่วนสามารถประสานเป็นเนื้อเดียวกันได้อันนี้คือพัฒนาวิญญาณรวมสูงสุดที่อาตุเห็นว่าแต่ละคนพัฒนาขึ้นค่ะ ดิฉันมาอยู่ที่บ้านลาด3เกือบ4 ปีแล้วเนาะ สภาวะที่ท้อมีไหมมีค่ะ ท้อปัญหาที่เกิดขึ้นคือสุขภาพของตัวเอง เหมือนเป็นคนพิการที่มาเนาะ คือความคิดของเราเนี่ยกลัว พอเรากลัวว่าเราจะสุขภาพเราไม่ดีมาแล้วจะเป็นภาระให้พี่น้อง เราก็รู้ว่าบ้านลาดมันเมืองหลวงคนเยอะงานก็เยอะแต่เราไม่พร้อมกับสุขภาพเราเนี่ย มันก็กลัวไปก่อนก็ท้อ แต่พอเรามาคิดได้ว่า ถ้าเราไม่สู้เนี่ย ไม่ก้าวออกไปเนี่ยมันก็จะอยู่แค่ในความคิดของเราพอตู้ก็ตัดสินใจจากสีมามาเข้ามาสู่บ้านลาดเนี่ยด้วยสุขภาพที่แย่นะ เพราะว่าเข่าทั้งคู่เนี่ยบวมแทบจะเดินไม่ได้แต่ดิฉันก็มาฟื้นจากการออกกำลังกายได้พักบ้างได้ค่อยๆทำได้มวลมิตรดีสหายดีโดยเฉพาะท่าน พ่อครูสมณะสิกขมาศให้กำลังใจเราก็ค่อยฟื้นตามลำดับจัดสรรเวลาชีวิต ตัดรอบในเรื่องบางเรื่องซึ่งเราไม่เคยเลย เราปฏิบัติธรรมมาแบบ ทำงานเป็นหลัก ฟังธรรมเป็นรองแต่พอเรามาได้ฟังธรรมะเรามีปัญญาเพิ่มขึ้นเราจะจัดสรรเวลาแล้วก็ตัดรอบได้ในบางสิ่งพอเราฟังธรรมะมากขึ้นมีปัญญาเข้าใจขึ้นการจัดสรรเวลาชีวิตมากขึ้นออกกำลังกายรู้ว่าเราในฐานะคนป่วยเราจะฟื้นตัวเองได้ยังไงเราก็ลดทิฏฐิมานะอัตตาของเราด้วยการ มาเป็นคนป่วยนี่แหละแต่ฟื้นของตัวเราเองจนกระทั่งสุขภาพดีขึ้นพอสุขภาพดีขึ้นเราก็ขยายงานที่เรารับผิดชอบได้มากขึ้น พึ่งตัวเองได้มากขึ้นดูแลตัวเองได้มากขึ้นแข็งแรงขึ้นพอแข็งแรงขึ้นเราก็ช่วยงานได้มากขึ้นพอช่วยงานได้มากขึ้นเนี่ย เราก็ช่วยพี่น้องที่อาจจะมีปัญหามาคุยกันมาอะไรกันให้กำลังใจซึ่งกันและกันความท้อเนี่ยมันก็หดถอยพ่อครูบอกว่า อุปสรรค ไม่ใช่สิ่งที่น่ากลัวแต่อุปสรรคคือกำลังที่จะทำให้เราพัฒนาขึ้นอย่ากลัวกับแรงเสียดทาน ซึ่งสิ่งที่มันเกิดขึ้นไม่ใช่จากไหนเลยจากใจเรานี่แหละพอเราตัดรอบได้เนี่ย พลังรวมของมิตรดีสหายดีในสังคมสิ่งแวดล้อมดีนี่มันทำให้เราเกิดกำลังกายกำลังใจที่ดีขึ้น แรงรวมจาก วิญญาณรวมนี่มันทำให้ดิฉันมีพลังเพิ่มขึ้นพอเพิ่มขึ้นสุขภาพใจมันดีขึ้นสุขภาพกายมันก็ดีขึ้นพี่น้องที่มีประสบการณ์ก็มาแชร์กัน การมาแชร์กันมาเล่าสู่กันฟังการต่อสู้ของเราที่ผ่านพ้นมาเรื่องของสุขภาพนี่นี่ว่าชาวโศกประสบปัญหาทุกคนแต่พอเรามีกำลังใจรวมกันร่วมด้วยช่วยกันงานหนักที่เราเข้าไปช่วย พอเราพัฒนาวิญญาณของเราได้ขึ้น ความเอื้อมเอื้อของพี่น้องที่ยื่นมือมาเนี่ยมันอบอุ่นพออบอุ่นสังคมนี้เราก็อยู่ได้อย่างดิฉันคิดว่าดิฉันไม่ได้ทุกข์กับสังขารนี้แล้ว มันจะไม่ได้ 100% แต่ว่าคำว่าไม่ได้ 100% แต่เราก็ไม่ได้ท้อกับมัน กับการลุกขึ้นมายืนอีกครั้งแล้วก็รับผิดชอบงานในหน้าที่ความปิติในการทำงานความยินดีในงานที่เราจะรับผิดชอบมันทำให้เราเกิดพลังพอพลังมวลมิตรดีสายดีที่เรามาทำงานร่วมด้วยช่วยกันเนี่ยความท้อหมดไปไหมหมดค่ะแต่มันเกิดกับพลังความยินดีที่เราจะเอาภาระ ช่วยให้งานแต่ละส่วนมีมือเราเข้าไปร่วมด้วยนิดนึงช่วยกันยกช่วยกันแบก มันทำให้งานเบา มันเป็นพลังที่อยากเชิญชวนพี่น้องที่อยู่ข้างนอกเนาะที่พ่อครูบอกว่าเราตัดรอบอะไรได้เราลองตัดสิ่งนั้นออกจากชีวิตอย่ากลัวกับแรงเสียดทานอย่ากลัวกับอุปสรรคใดๆลองก้าวเข้ามาผ่านพ้นความกลัวก้าวเข้ามามีปัญหาอุปสรรคมันมีแน่นอนแต่เรามีมิตรดีตั้งแต่พ่อครูท่านสมณะท่านสิกขมาศพี่น้องญาติธรรมทั่วไปที่เป็นญาติของเราคุยกันได้ทุกเรื่องเนี่ยมันจะช่วยให้ความกลัวเราคลายปัญหาเราถูกแก้ เราว่าวิญญาณรวมเราจะทำให้เราก้าวผ่านปัญหาแล้วก็อยู่ในสังคมนี้อย่างอบอุ่นอิ่มเอมเกษมใสด้วยใจเกื้อกูลกันค่ะ ขอบคุณนะคะ